ชมปลายามเย็นกันนะครับ ปลาอลิเกเตอร์ ถ้าท่านใดเลี้ยงไว้อย่าปล่อยลงแหล่งน้ำนะครับ เพราะว่า มันจะไปกินปลาในบ่อหมด ตอนเย็นๆเรามีเวลาว่างก็มานั่งชมปลา มันก็จะหมุนนะครับ ที่อื่นอาจจะดุร้ายแต่ของเรานี่สามารถจับได้นะครับ เราเลี้ยงจนเชื่อง อีกตัวนั้นคือปลาชะโด ปลาชะโดหรือบางคนก็จะอาจจะเรียกปลาแมงภู่ อยู่ อันนี้คือปลาดุก ปลาดุก หลายหมื่นตัวนะครับปลาดุก นี่ปลาลิเกเตอร์เรา ตัวข้างล่างนั่นคือปลากรายนะครับปลากราย ปลากรายตัวละ9 กิโล เริ่มหัดไลฟ์จาก YouTube ดูนะครับ เพราะช่อง YouTube ตอนนี้มี ผู้ติดตาม 2,000 กว่าคน ตัวนี้น่าจะเป็นฟลอริดานะครับ ปลาฟลอริดา ฟลอริดายามเย็น ปกติปลาพวกนี้เป็นปลากินเนื้อทั้งหมดนะครับ แต่เราฝึกให้เขาอยู่ด้วยกันได้ คือจะไม่ทะเลาะกันนะครับ อย่าปล่อยลงแหล่งน้ำนะครับ จะเสียสมดุลธรรมชาติ อันนี้ทดลองไลฟ์จาก YouTube ครั้งแรกนะครับ นี่ปลา อัลลิเกเตอร์ ดูดีๆนะครับ อาจจะมีตัวเลข เกล็ดเขาค่อนข้างจะแข็งแล้วก็คมมากนะครับ อัลลิเกเตอร์ เวลาเขากินเขาจะกัดคล้ายๆจระเข้ใช้ค่อยๆตะแคงแล้วก็ กัด ตอนนี้เรามี alligator อยู่4ตัว ชะโด1ตัวแล้วก็ปลากาย3ตัวนะครับ ส่วนปลาดุกก็ 20,000 กว่าตัวนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูปลาชนิดอื่นด้วย ดูที่ตอนกลางคืนปลาเขาอยู่กันยังไงนี่คือปลาแรดเผือก ปลาแรดเผือกกับปลาแรดธรรมดานะครับ กลางคืนเขาก็อยู่ปกติ ปลาแรดถ้าตัวผู้ก็จะมีโหนกตรงศีรษะนะครับจะมีโหนก แล้วตรงคีบหูเนี่ยก็จะเป็นจุดสีขาวถ้าเป็นตัวผู้ถ้าเป็นตัวเมียจะเป็นจุดสีดำๆนะครับ เนี่ยเจ้าก็จะมีโหนกกับตัวผู้นี่แรดเผือกตาแดง อันนี้แรดดำธรรมดา ปลาแรดดำธรรมดา ตัวเมียจะโหนกเล็กตัวผู้จะโหนกใหญ่ นี่เนี่ยตัวเมียจุดคีบตรงข้างหูจะเป็นสีดำๆเลยเป็นตัวเมีย ส่วนที่นี่ที่เคยเห็นกันก็คือปลาช่อนงูเห่า นะครับปลาช่อนงูเห่า นะครับ ความดุของเขาช่อนงูเห่า หลายท่านบอกว่าไม่ใช่ตัวนี้นะครับปลาช่อนงูเห่าครับ แล้วก็ยังมีปลาทับทิม มีปลาทับทิม ตัวสวยๆปลาทับทิมของเรา แล้วในบ่อก็ยังมีหลากหลายนะครับแต่นี้เรามาดูปลายามค่ำคืนช่วง ปลาทับทิม แต่สัญญาณทำไมมัน หมุนอยู่เรื่อยๆนี่ครับคือปลาดุก ปลาดุกนี่สามารถเลี้ยงในบ่อปูนได้อยู่ได้แบบหนาแน่นนะครับ สนใจสอบถามอะไรก็สอบถามได้นะครับ อันนี้คือช่วงเย็น เรามาตรวจตาที่ ยามเย็นนะครับ เรามาดูบ่อ นี่ปลาชะโด หรือปลาแมลงภู่ ที่เขาเรียกปลาแมลงภู่เพราะว่า หัวเขาจะออกเขียวๆเห็นไหมตัวออกเขียวๆเหมือนเปลือกหอยแมลงภู่เขาเรียกปลาแมลงภู่หรือปลาชะโด ตัวนี้ก็คือปลาจระเข้ ปลากรายนี่ที่ทำทอดมันปลากรายปลากราย นะครับ สนใจสอบถามปัญหาตรงไหนสอบถามได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการประมง อันไหนตอบได้เราก็จะตอบให้นะครับ ช่วงนี้ช่วงยามเย็น มาแอบดูปลาที่มัน จะหลับจะนอนกันเป็นยังไงบ้างนี่นะครับปลาชะโด โอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ทดลองครับผม แล้วก็ปิดจังได